สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานครับเคยสงสัยไหมครับว่าการแกะ เยลลี่ถ้วยเนี่ยทำไมมันถึงยากเย็นนักผมเนี่ย เป็นหนึ่งคนนะที่แกะเยลลี่ถ้วยกินไม่ได้วันนี้ฮะ เราจะมาลองหาคนที่เป็นเซียนแกะเยลลี่ถ้วยครับ สวัสดีครับพี่ ครับพี่ครับรู้จักเยลลี่ถ้วยนี้ไหมครับเคยเชื่อไหมว่าตัวเองเนี่ยสามารถแกะเยลลี่ถ้วยเนี่ยได้5อันติดกันอยากลองไหมครับอยากลองนะอันนี้อันแรกลองดูฮะเป๊ะเดียวเลยนะ โอ้โหนี่1อันแล้ว ลองอันที่2ครับ เฮ้ย กินไม่หมดด้วยเปลืองด้วยอ่ะ แบบดัง เฮ้ย5อันน่ะพี่สอนวิธีหน่อยได้ไหมเยลลี่เลยทำไงนะพี่
แบบนี้ อย่างนี้ แล้วถ้ากลัวกระเด็นไง ก็ต้องอ้าปากไว้ <laughs> ก็บีบไว้
อ๋อ อ๋ อ
ก็บีบ
โอ้โทษนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รู้จักเยลลี่ถ้วยนี้ไหมครับ
ค่ะ
สงสัยไหมครับว่าตัวเราเนี่ย สามารถ เปิดฝาเยลลี่ถ้วยเนี่ยได้ถึง5ถ้วยเคยสงสัยไหมฮะ
เหมือนตอนเด็กๆก็กินเยอะกว่านั้นอีกนะ
จริงเหรอ
เออ
ถ้าเปิดได้5อันติดกันเนี่ย
อ่า
จะได้รับเสียงปรบมือแบบว่าบ้าคลั่งเลยนี่ครับอันแรก โอ้โหผมไม่สามารถแกะได้อ่ะ อ่อน
จริงเหรอลองมาแล้วเหรอคะ
ลองแล้วฮะ สวัสดีครับเคยกินเยลลี่ถ้วยไหมครับ
เคยค่ะ
เคยสงสัยฮะว่าตัวเองเนี่ยสามารถแกะได้เรื่อยๆเดี๋ยวผมให้ทำติดต่อกัน5อันเนี่ยผมจะมี รางวัลให้คือเสียงปรบมือฮะ
อันนี้น่าจะเปิดได้
ลองดูฮะ ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย สอนผมหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ กัดแถวนี้ค่ะ
ตรงบริเวณเส้นนี่แหละฮะ
กัดใกล้ๆแถวนี้ค่ะกัดแรงๆเลยค่ะ กัดอีก
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ขอบคุณครับ ผมได้เรียนรู้วิธีใหม่ๆอ่ะ โหไม่น่าเชื่อนะฮะว่าการเปิดเยลลี่ถ้วยเนี่ยมีหลายวิธีมากแล้วคุณล่ะฮะมีวิธีไหน